คุณมอสคุณแบงค์ครับอ่ะความรู้สึกมาร่วม Nine Entertain Award วันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อแบงค์ครับ
อ่าเขารู้อยู่แล้ว
จ้า ชื่อมอสจ้า
ก็
ก็วันนี้ดีใจมากเลยครับที่ได้รับเชิญมางานที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเยอะมาก แล้วก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยใช่เพราะว่าตั้งแต่เดินมานี่ก็คือแบบ
กรี๊ดกรี๊ด
ใช่
มอสนะครับ
ตื่นเต้นฮะเพราะว่าแบบแฟนๆแต่ของแต่ละศิลปินก็คือเยอะมากๆเนาะเพราะว่ามันเป็นงานที่คนเยอะคนมุงอ่ะเราก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงแบบเขินด้วยอะไรเงี้ยฮะผมก็ดีใจจริงๆที่แบบ Nine Entertain แบบเชิญเรามา
พวกเรามีมาลุ้นหรือมาเชียร์อะไรของเราในค่ายอะไรอย่างนี้ไหม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้รอดูดีกว่า
เออ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไม่บอกอะไรผมเลย
เออ เออ
เอาเป็นว่าคือไม่ว่าใครจะได้รับรางวัลในวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเรื่องไหนหรือว่าเป็นศิลปินท่านไหนก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะครับก็ถือว่าเป็นการการันตีอีกหนึ่งอย่างว่าคุณแบบทำมาแล้วมัน
อ้าว
success แล้ว
เออเออ
การผลงานของเราทั้งคู่ตอนนี้กำลังแบบอยู่ในช่วงขั้นตอนการทำนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลยเนาะ
ครับผม
ก็ตอนนี้นะที่ที่จะได้ดูเร็วๆนี้เลยก็คือมังกรกินใหญ่ The Movie
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับบอกเลยว่ามันก็จะเสี่ยวแซ่บกว่าเดิม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากเลย เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ big project มาก ๆ เลยสำหรับพวกเราสองคน ก็จะสามารถรับชมได้ประมาณปลายปีเนาะ
ใช่ครับผม
ก็ชื่อเรื่องว่าเพียงชลาลัยนะครับ Sunset X Y
ใช่ ครับผม
ใช่
แล้วก็ Y Star Challenge ได้ไปร่วมด้วยสร้างความแบบจ๋า
อุ้ย challenge เอ้าพี่ก็จำได
เขายืนอยู่ข้าง
้
ฉันก็ให้เธอน้ำจิ้ม
หน้านะ ใช่ก็ฝากไว้ด้วยครับ Y Star Challenge อยู่ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผมก็
ใช่
อยากจะบอกว่าเป็นรายการที่สนุกมาก
เรียนเชิญศิลปินดาราทุกท่านนะครับ ขณะนี้อีก สิบ นาที การประกาศผลรางวัลเกียรติยศ
ๆอ่ะตกใจฮะ
ตกใจเหมือนกัน
Nine Entertain Award จะเริ่มต้นขึ้น พร้อม
คือคือจะบอกว่าเป็นรายการที่
และถ่ายทอดทางช่อง เก้ากดสามสิบเวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เดือดมากๆเพราะต่างคนต่างแบบอยากจะชนะอะของรางวัลเนี่ยคือไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าทุกคนตั้งใจทำหมดอะไรก็เลยอยากจะแบบว่าให้ทุกคนรอติดตามนะครับบอกเลยว่าสนุกมาก
อีกสิบนาทีนะครับงานประกาศผลรางวัล เกียรติยศคนบันเทิง Nine Entertain Award จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
เขาประกาศแล้วว่าว่าให้เข้าไปข้างใน
ขอเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ
พวกเราแต่พวกเราไม่ยอม พวกเราไม่ยอม
ไม่ยอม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 ชนะเลยเราเล่นจ้ะไม่ spoil ละ
ยอมไหม เฮ้ยอย่า spoil ดิ
สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ไปไปทุกคนไปดูแล้วกันฮะที่จี
เรียนเชิญเข้าสู่หอประชุมใหญ่
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผม Y Star Challenge นะครับก็ฝาก
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
ไปด้วยแล้วก็ฝากศิลปินท่านอื่นด้วย
ศิลปินดาราทุกท่านนะครับ ขอเรียนเชิญ
ก็ตั้งใจมากๆ ตอนนี้แสงเสียงเริ่มมาแล้ว
เข้าสู่ หอประชุมใหญ่
ไม่ค่อยได้ยินแล้วฮะ
เขาเรียกเขา
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
เขาอยากให้เราเข้าไปแล้วอ่ะ
เออ
ยิ่งพูดยิ่งดังอ่ะ
อีกสิบนาที
พี่ครับขอฝากผลงานหน่อยได้ไหมครับ
การประกาศผลรางวัลเกียรติยศคนบันเทิง Nine Entertain Award กำลังจะเริ่มต้นขึ้นภายในสิบนาทีนะครับ
ก็ได้แล้ว ก็หรอมาที่ไหนหน่อยของเราหน่อย เพียงแค่เพียงแรกงานของเรา
The Movie ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวมูวี่
ก็
แซ่บอะไรขนาดไหนจ๊ะ
อาแซบต้องขนาดไหนถอดโชว์เลยไหม
พี่มอส แซ่บถอดฉีก
ก็
ได้แล้วมอส
อยากจะบอกว่าแซ่บมากไหมเป็นแซ่บเพิ่มขึ้นแล้วกัน
ศิลปินดารานะครับขอเรียนเชิญนะครับเข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ อีกสิบนาทีงานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Award กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
อ่ะช่วยประกาศแล้วกันศิลปินดารานะครับที่มาในงานนี้นะครับ ก็เรียนเชิญเข้าไปในหอประชุมนะครับผม
เอออ้าวเร็วๆจะได้เข้าแล้ว
อ่ะแซ่บขนาดไหน
เอาเราแซ่บขนาดไหน
ก็
เรียนเชิญศิลปินดาราทุกท่านนะครับ อีกสิบนาที งานประกาศผลรางวัล
ทุกคน
Nine Entertain Award จะเริ่มต้นขึ้นนะครับขอเรียนเชิญ
จะต้องไปแล้วแหละ
ต้องไปแล้วนะครับทุกคนเขาเรียกแล้วนะ
เข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม Big Dragon The Movie นะฮะ แซ่บมากขึ้นแล้วก็แบบมีที่มาที่ไปจบ ยังไงก็อยากให้ทุกคนไปติดตามนะครับผมก็ตั้งใจมากๆทำให้ออกมาก็คือแบบพี่เบิร์ดพี่โอสตาร์เตอร์ทีมงานทุกคนคือตั้งใจทำเรื่องนี้ออกมามากๆครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม
ก็รับรองว่าปีหน้าเป็นอะไรที่ใหม่แน่นอน เพราะว่านอกจากมอสกับแบงค์ที่จะแบบอยู่ในโปรเจกต์ใน Star Hunter แล้วยังไปเขาเรียกว่าไปจำแจมในโปรเจกต์ค่ายอื่นด้วย
ใช
ก็อยากจะฝากติดตามบอกเลยว่า
่
เป็นอะไรที่มีรสชาติใหม่ๆมากขึ้นแน่นอน
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งปล่อย
ส่งออก
Mermaid ไปอย่าลืมไปดูด้วยนะครับ
เออ ไปดูไปดูอ่ะโปรโมทโปรโมท
เอ
โอเคก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
อ ไปแล้วฮะทุกคนเดี๋ยวส่งออกแล้วครับ
โอเค
เขาเรียกไม่ไหวแล้วต้องไปแล้ว
เข้าห้องประชุมแล้วขอบคุณ
บ๊ายบายครับ
โอเค
มอสแบงค์ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ